ตอนที่ยี่สิบเอ็ด จุดเริ่มต้น เจียงซูเสวียนเช็ดมือเสร็จก็ส่งผ้าขนหนูให้ป้าจางแล้วจึงค่อยๆหันหน้าไปหากู้ซีเฉียว ขนตายาวหางตาเชิดขึ้นเล็กน้อยแววตาที่ชายหนุ่มมองมาที่เธอผิดไปจากปกติสีขาวและสีดำของดวงตามิได้แยกกันชัดเจน ในยามปกติในตาลุ่มลึกเย็นเยือกจนไม่มีใครกล้าสบตาแต่ในเวลานี้มีประกายสดใสไหวเคลื่อนอยู่ในนั้นทำเอาคนที่มองหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอขึ้นไปข้างบนก่อนไปนั่งสงบสติข้างบนไม่ต้องกังวลเรื่องที่บ้าน เขารู้ดีว่าการพาเธอมาที่นี่ตอนนี้คงไม่เหมาะแต่เขาก็ไม่วางใจที่จะให้เธอไปอยู่ในบ้านหลังนั้น ขนาดเลิกเรียนยังไม่มีใครมาคอยรับคนรับใช้ในบ้านไม่ให้ความเคารพ ไม่รู้ว่าอยู่ที่บ้านเธอจะต้องทนรับแรงกดดันขนาดไหนหนำซ้ำเจ้าเด็กคนนี้ยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หากเขาไม่เห็นก็ว่าไปอย่างแต่นี่เขาเห็นแล้วก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วย จากที่เห็นเด็กสาวร่างบางที่ยืนเม้มปากอยู่นี่น่าจะหนักสักสามสิบห้ากิโลกรัมใช่หรือเปล่า เจียงซูเสวียนขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว กู้ซีเฉียวลูบจมูกเธออ้าปากคล้ายกำลังจะพูดทว่าถูกเจียงซูเสวียนห้ามไว้เสียก่อน เอาของขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนเถอะห้องเดิมป้าจางคอยทำความสะอาดให้ทุกวันอยู่แล้ว ดูเหมือนเธอจะปฏิเสธไม่ได้แล้วเด็กสาวนวดขมับพลางเดินขึ้นไปชั้นบน ตอนเย็นเธอทานอาหารไปไม่น้อยโดยเฉพาะซุปบำรุงกำลังที่ป้าจางตั้งใจต้มให้เธอเป็นพิเศษ ภายใต้สายตากดดันของเจียงซูเสวียนเธอทำได้เพียงกลั้นใจดื่มไปทั้งหมดสามถ้วยหากให้กินมากกว่านี้เกรงว่าท้องของเธอจะรับไม่ไหว หลังมื้ออาหารกู้ซีเฉียวเดินอยู่ในห้องนั่งเล่นประมาณสิบนาทีรอให้อาหารย่อยแล้วจึงขึ้นไปชั้นบน วันนี้เธอมีภารกิจมากมายทั้งฝึกคัดลายมือออกกำลังกาย ทั้งยังต้องหาเวลาศึกษาภาพวาดแบบจีนและภาพวาดสีน้ำมันอีกด้วย วันเวลาในพื้นที่เสมือนจริงไม่แบ่งแยกกลางวันและกลางคืน กู้ซีเฉียวนั่งอยู่เพียงลำพังในห้วงกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตเบื้องหน้ามีโต๊ะไม้โบราณตัวยาวตัวหนึ่ง พู่กันอยู่ระหว่างปลายนิ้วทั้งสามและนิ้วหัวแม่มือเธอจรดพู่กันเชื่องช้าพิถีพิถันแม้เป็นเส้นขวางเพียงหนึ่งเดียว จังหวะการเขียนเป็นไปอย่างลื่นไหลจังหวะยกพู่กันแผ่วเบาหญิงสาวจรดพู่กันลงและยกขึ้นอีกครั้ง แม้เธอจะเขียนช้า แต่ทำต่อเนื่องไปโดยไม่พักเลยจนกระทั่งเสียงของระบบดังขึ้นเธอถึงวางพู่กัน หลับตาพักชั่วครู่ในขณะนั้นเองแท่นฝนหมึกบนโต๊ะก็หายวับไปแทนที่ด้วยอุปกรณ์สำหรับวาดภาพสีน้ำมัน ระบบคราวนี้ไม่ต้องเตือนเรื่องเวลาแล้วนะฉันจะฝึกวาดภาพฉันห่างหายจากการวาดภาพมานานมากแล้ว เอื้อโปรดรักษาสุขภาพด้วย ระบบกล่าวเตือน ตอนแรกระบบกังวลว่า host จะเป็นพวกเกียจคร้านแต่หลังจากได้ใช้เวลาร่วมกันหนึ่งสัปดาห์มันกลับกังวลว่า host จะบ้าพลังเกินไป มันเตือนเสมอว่าให้รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนแต่เธอเล่นสู้สุดตัว ทุกครั้งเธอจะรอให้พลังจิตแห้งเหือดไปก่อนแล้วจึงยอมออกมา ใบหน้าซีเซียวยามที่เธอออกมาทำให้มันรู้สึกละอายใจและทนไม่ได้แต่หาก host ไม่ตั้งใจเธอจะรับภารกิจขั้นสุดท้ายไม่ได้จริงไหม สุดท้ายมันจึงเลือกที่จะไม่พูดอะไร ผลที่ตามมาของการปล่อยให้พลังจิตเหือดแห้งคือจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีเข็มเงินเป็นหมื่นเล่มทิ่มอยู่ในสมอง ความเจ็บปวดนั้นไม่ใช่ทุกคนจะทนได้แต่ผลลัพธ์จากการท้าทายขีดความสามารถก็เป็นที่ประจักษ์เช่นกัน กล่าวคือเพราะครั้งแรกเธอทนได้นานถึงครึ่งเดือน ดังนั้นตอนนี้เธอจึงทนอยู่ในนั้นได้นานถึงสามเดือน ความเร็วระดับนี้ขนาดระบบยังงงตาค้าง หลังเสร็จภารกิจประจำวันกู้ซีเฉียวใช้เวลาในพื้นที่เสมือนพักสั้นๆจริงก่อนจะเริ่มเปิดตำราเก่าๆที่ระบบนำมาให้ ในบทนำมีประโยคหนึ่งที่เธออ่านแล้วไม่เข้าใจคือหากรู้จักสงวนสมบัติภายนอกทั้งสามหูตาปาก สมบัติภายในทั้งสามจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเข้าถึงการตอบระหว่างฟากฟ้าและมนุษย์ พลังลมปราณก่อกำเนิดไหลซึมเข้าสู่ศูนย์กลางของร่างกาย ฉันอ่านบันทึกพวกนี้มาตั้งหลายปีแล้วแต่ยังไม่เคยเจอประโยคไหนเข้าใจยากเท่าประโยคนี้เลย กู้ซีเฉียวโยนตำราเล่มนั้นนั่งไขว่ห้างพลางนวดบริเวณขมับเธอรู้สึกปวดศีรษะอย่างหนัก เอ้อเฉียวฉันมีหนังสืออธิบายประกอบคุณสามารถใช้อ่านควบคู่กับตำราโบราณเล่มนั้นได้ ฉันได้จัดตารางออกกำลังกายให้คุณแล้วคุณเพิ่งจะเริ่มฝึกได้ไม่นานไม่จำเป็นต้องเข้าใจเนื้อความทั้งหมด ขอเพียงแค่จดจำท่วงท่าในตำราและนำมาใช้ก็พอเดี๋ยวพอฝึกไปเรื่อยๆคุณก็จะเข้าใจเอง กู้ซีเฉียวเริ่มเรียนรู้อุชินซี่ขั้นพื้นฐานก่อนแล้วจึงเริ่มศึกษาวิทยายุทธโบราณที่ยากจะเข้าใจ ลมหายใจและจิตผสานเป็นหนึ่งสูดลมหายใจเข้าให้จุดกวนหยวนในท้องน้อยเป็นจุดนำทาง ใช้ฝ่ามือด้านซ้ายวนไปทั่วร่างผ่านทะลุฝ่ามือด้านขวายืดเหยียดขึ้นไปบนท้องนภาอันไกลโพ้นเพื่อสูดลมหายใจเข้าให้ลึก ยามผ่อนลมหายใจให้จินตนาการภาพว่าลอยล่องลงมาจากฟากฟ้า ส่งผ่านจากฝ่ามือขวาสู่ฝ่ามือซ้ายจากนั้นกลับไปยังจุดกวนหยวนบริเวณท้องน้อยเพื่อรวบรวมลมปราณ หลังจากถูกระบบทรมานอยู่นานกู้ซีเฉียวก็นอนแผ่อยู่บนเตียงเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วจึงจะหยิบเสื้อผ้าเดินเข้าไปในห้องน้ำ ตลอดคืนนั้นเธอพยายามทำสมาธิเพื่อสัมผัสถึงลมปราณ เช้าวันถัดมาหลังจากตื่นนอนมือเท้าของเธอพลันแข็งทื่อทั้งชาและเจ็บ ไม่รู้สึกอบอุ่นเหมือนอย่างที่ระบบบอกเลยสักนิดเพียงแต่สีหน้าของเธอแลดูสดใสขึ้นถึงขนาดป้าจางยังต้องออกปากชม เธอสวมเสื้อผ้าออกไปวิ่งจ็อกกิ้งครึ่งชั่วโมงฝึกอูฉินซี่หนึ่งกระบวนท่าแม้จะถูกระบบหัวเราะเยาะก็ตามที ขณะที่เดินกลับเข้ามาเจียงซูเสวียนนั่งคอยอยู่ที่โต๊ะอาหาร อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่เจียง ไปจ็อกกิ้งมาเหรอ เจียงซูเสวียนเอ่ยถามวางหนังสือพิมพ์ในมือพลางชำเลืองมาที่หญิงสาว กู้ซีเฉียวพยักหน้าเดินอ้อมชายหนุ่มวิ่งขึ้นไปอาบน้ำชั้นบนด้วยความไวแสง เมื่อเดินลงมาอีกครั้งป้าจางเตรียมอาหารเช้าไว้ให้เธอเรียบร้อยแล้ว เธอเดินไปนั่งที่ประจำของตัวเองหยิบแผ่นแป้งอบขึ้นมากัดทีละคำมื้อเช้าง่ายๆประกอบด้วยไข่ต้มแผ่นแป้งอบนมโจ๊กและผักเคียงอีกนิดหน่อย ปริมาณมากเกินกว่าที่กู้ซีเฉียวจะกินหมดเธอเป็นคนทานน้อยเวลาอยู่ที่คฤหาสน์ตระกูลกู้เธอไม่อยากกินหรือต่อให้กินก็จะกินน้อยมาก เจียงซูเสวียนมองไปที่หญิงสาวขมวดคิ้วก่อนจะหันไปสั่งป้าจางให้นำนมอีกขวดมา กู้ซีเฉียวถือขวดนมแอบชำเลืองมองไปที่เจียงซูเสวียนแวบหนึ่ง สายตาคมปลับยังคงจ้องเธอไม่วางตาหญิงสาวกรอกนมลงคอหมดในรวดเดียว กินนมจะได้ตัวสูงสูง เมื่อเห็นเธอดื่มจนหมดเจียงซูเสวียนถึงได้ถอนสายตามองไปทางอื่นปากยังคงกล่าวต่อ ป้าจางบอกว่าเธอขาดสารอาหาร แต่ฉันว่าเธอไม่ใช่แค่ขาดสารอาหารอย่างเดียว เธออายุสิบแปดแล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงได้ตัวเตี้ยอย่างนี้ แค่แค่ กู้ซีเฉียวสำลักมาบอกว่าเธอเตี้ยเนี่ยนะเรื่องนี้เธอยอมไม่ได้ ฉันแค่ยังไม่โตเต็มที่ต่างหาก ตะเกียบในมือเจียงซูเสวียนชะงักนิ่งเขามองเธออย่างพินิจพิเคราะห์คล้ายจะหัวเราะแต่ก็ไม่ หลานสาวของฉันเมื่อวันปีใหม่วัดส่วนสูงที่โรงเรียนได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนแน่ เพิ่งวันแรกของปีก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วทำไมหลานสาวเขาถึงได้โตได้โตดีขนาดนั้น พี่ไม่เข้าใจฉันเป็นพวกพัฒนาการช้า หญิงสาวเริ่มพล่ามไร้สาระแต่เธอก็ไม่ได้กล่าวผิดนักเพราะเมื่อชาติก่อน ส่วนสูงของเธอหยุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ฉะนั้นแล้วเธอยังมีโอกาสสูงมากกว่านี้ ฉันก็พอจะมองออกเจียงซูเสวียนชำเลืองมองหญิงสาวแต่มิได้กล่าวต่อ กู้ซีเฉียวเงียบไปก่อนจะเปลี่ยนหัวข้อสนทนา พี่เจียงช่วงนี้พี่กำลังมีปัญหาใช่หรือเปล่า เจียงซูเสวียนวางไข่ต้มที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วใส่ในชามของหญิงสาวเปล่านี่ เฮ้พี่อย่าดูถูกฉันหน่อยเลยฉันเป็นคนมีความสามารถนะตอนนี้พี่ต้องกลับเมืองหลวงแล้วไม่ใช่เหรอ กู้ซีเฉียวหยิบไข่ต้มขึ้นมากัดสายตามองไปที่เขาโดยมืออีกข้างเท้าศีรษะ เด็กสาวกล่าวเตือนด้วยท่าทีกระตือรือร้นระบบแจ้งว่าเมื่อวานเขาตามคนคนนั้นไปถึงเมืองหลวง กลับเมืองหลวงดูจากอะไร เจียงซูเสวียนค่อยๆตักโจ๊กใส่ปากมิได้แสดงท่าทีตื่นตระหนก นับนิ้วทำนาย หญิงสาวนับนิ้วทั้งห้าให้ดู เจียงซูเสวียนเหลือบมองไปที่เธอ กินข้าว สาวงามกู้รู้สึกหดหู่ใจเล็กน้อย ก็จริงเธอเป็นแค่เด็กมัธยมไม่น่าเชื่อถือในทางกลับกันหากมีเด็กเหลือขอที่ไหนมากล่าวกับเธอเช่นนี้เธอคงไม่สนใจเช่นกัน ตอนที่ยี่สิบสอง ฉันจะลอง หลังจากทั้งคู่ทานมื้อเช้าเสร็จแล้วป้าจางก็เข้ามาเก็บโต๊ะ เมื่อเห็นว่ากู้ซีเฉียวเหลือกับข้าวไว้ในจานเธอก็กล่าวอย่างอดไม่ได้ คุณหนูกู้ทานน้อยจริงๆมิน่าล่ะถึงได้ผอมแห้งแรงน้อยไม่โตสักที หากป่วยขึ้นมาอนาคตจะแย่เอานะเนี่ยคนที่บ้านก็ไม่ได้ดูดำดูดี ตอนสิบโมงเตรียมของว่างไว้ให้เธอหน่อยก็แล้วกัน เจียงซูเสวียนลุกพรวดพลางตัดบทป้าจางชายหนุ่มยกข้อมือขึ้นดูนาฬิกาก่อนจะหันไปสั่งป้าจาง ผมมีธุระคงกลับไม่ทันมื้อเที่ยง กู้ซีเฉียวขึ้นไปชั้นบนหยิบกระดานวาดรูปเดินลงมานั่งวาดอยู่ที่ริมทะเลสาบในบริเวณบ้านพัก ส่วนป้าจางก็เตรียมของว่างไว้ให้เธอ กว่าเจียงซูเสวียนจะกลับมาก็เย็นมากแล้วเขากลับมาพร้อมของฝากสำหรับเด็กสาวมันคือสมุดภาพ กู้ซีเฉียวรับสมุดภาพใหม่เอี่ยมไปถือเธอยืนนิ่งริมทะเลสาบเนิ่นนานเจียงซูเสวียนมองมาที่เธอ ฉันเห็นว่าเธอกำลังวาดภาพสีน้ำมันเลยให้คนไปซื้อมาให้ไม่ชอบเหรอ เปล่าชอบมากค่ะ กู้ซีเฉียวสูดลมหายใจก่อนจะส่งยิ้มร่าให้ชายหนุ่ม เด็กสาวสวมชุดเดรสสีเหลืองอ่อนเป็นชุดที่ป้าจางเตรียมไว้ให้ ผิวพรรณขาวจัดสายลมโชยอ่อนโบกโบยเผยให้เห็นกระดูกไหปลาร้าถัดจากลำคอเรียว เพราะผอมบางเกินไปจึงทำให้กระดูกไหปลาร้านูนสูงทำให้ความงามลดน้อยลงไป เจียงซูเสวียนมองไปที่หญิงสาวแววตาเย็นชาหรี่ลงเล็กน้อย ชอบก็ดีแต่ว่าอีกเดี๋ยวมาที่ห้องหนังสือฉันหน่อยมีเรื่องที่เราต้องคุยกันว่า ทำไมจู่ๆเอกสารที่หายไปถึงได้กลับมาอยู่ที่โต๊ะ เอกสาร กู้ซีเฉียวกระพริบตาหมายจะทำไขสือเพื่อผ่านเรื่องนี้ไป คือนั่นอะไร อีกฝ่ายกลับมิได้ใส่ใจหญิงสาวเขากลับหลังหันเดินกลับเข้าไปในตัวบ้านด้วยท่าทีเย็นชางามสง่า กู้ซีเฉียวยืนงงอยู่ที่เก่ารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักสมองอันชาญฉลาดประมวลผลเร็วจี วินาทีที่คิดหาเหตุผลสวยหรูได้ก็กลั้นใจเดินไปเคาะประตูห้องหนังสือ ขณะที่เธอเดินเข้าไปเจียงซูเสวียนก็กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่บนเก้าอี้โยกข้างหน้าต่าง กู้ซีเฉียวสอดสายสายตามองไปรอบๆเหมือนเช่นทุกครั้ง ด้านในมีหนังสือไม่มากนักแต่ถูกจัดเรียงไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย หนังสือส่วนใหญ่เป็นตำราโบราณเพียงกวาดตาก็สามารถมองเห็นขอบหนังสือครุขระได้ พรุ่งนี้ฉันมีธุระสองสามวันนี้เธอก็อยู่ที่นี่ไปก่อน ส่วนเรื่องที่บ้านเธอฉันจัดการเรียบร้อยแล้วอยู่ให้สบายไม่ต้องกังวล เจียงซูเสวียนหลุบตานิ้วเรียวยาวพลิกหน้าหนังสือพิมพ์แต่ทว่ากลับไม่ได้ถามเรื่องเอกสารเสียอย่างนั้น เรื่องนั้นเขารู้อยู่แก่ใจก็พอแล้วเมื่อครู่แค่นึกครึ้มใจอยากแกล้งเด็กคนนี้ก็เท่านั้น ชายหนุ่มใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ฉุกคิดถึงเรื่องเมื่อเช้า พี่ควรกลับเมืองหลวงได้แล้ว นี่เป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือว่าเธอรู้จริงๆดวงตาของเจียงซูเสวียนหรี่แคบลง กู้ซีเฉียวยังคงอยู่ในภวังค์ความคิดเขาจะต้องไปจากเมืองเอ็นต้องกลับไปที่เมืองหลวง เรื่องนี้เธอคาดไว้อยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าเขาจะไปปุบปับเช่นนี้ แต่ตอนนี้เธอต้องหาสาเหตุให้ได้ก่อนว่าเหตุใดเขาถึงให้เธออาศัยอยู่ที่นี่ ความจริงแล้วข้อเสนอนี้ดึงดูดใจเธอมากทีเดียวที่นี่เงียบสงบเหมาะแก่การเข้าไปในพื้นที่เสมือนจริง และหากกล่าวตามจริงคฤหาสน์ตระกูลกู้มิได้ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ทุกครั้งก่อนที่เธอจะเข้าไปในพื้นที่เสมือนจริงเธอต้องให้ระบบตั้งระบบระวังภัยหากเธอได้อยู่ที่นี่คงจะดีไม่น้อย ไว้สอบเข้ามหาลัยเสร็จเมื่อไหร่จะย้ายออกมาอยู่เองกู้ซีเฉียวตั้งมั่นกับตัวเอง ผ่านไปครู่หนึ่ง เมื่อเห็นว่าเจียงซูเสวียนไม่มีสิ่งใดจะกล่าวต่อเธอจึงกลับไปที่ห้องของตัวเอง หยิบสมุดภาพที่เขาซื้อให้มาพลิกดูสมุดภาพใหม่เอี่ยมภาพวาดในเล่มเรียงรายดึงดูดสายตา เพียงภาพธรรมดาไม่กี่ภาพก็พอจะบอกได้ว่าสมุดภาพเล่มนี้น่าจะราคาสูงพอควร มันเป็นสมุดสะสมภาพ กู้ซีเฉียวนวดศีรษะของตัวเองแผ่วเบาก่อนจะค่อยๆเข้าสู่พื้นที่เสมือนจริง เธอฝึกคัดลายมือฝึกวาดภาพฝึกความแข็งแรงของร่างกาย การเข้าไปคราวนี้เธอใช้เวลาในพื้นที่เสมือนจริงเกือบครบสองเดือน สิ่งพัวพันยุ่งเหยิงในหัวถูกขจัดไปสิ้น เช้าวันถัดมาหญิงสาวยังคงตื่นเช้าเหมือนทุกวันหลังจากออกกำลังกายยามเช้าและกลับมาที่บ้านพักป้าจางเตรียมมื้อเช้าไว้พร้อมแล้ว คุณหนูกู้คุณเจียงออกไปแล้วค่ะและยังบอกอีกว่าช่วงนี้ให้คุณหนูอยู่ที่นี่ไปก่อน อ้อไม่ทราบว่าคุณหนูแพ้อาหารอะไรหรือเปล่า ป้าจางถือจานโจ๊กเข้ามาเสิร์ฟพลางอธิบายให้กู้ซีเฉียวฟังโดยละเอียด เธอหยิบสมุดจดเล่มเล็กออกมาอ่านเนื้อความในสมุดที่เจียงซูเสวียนกำชับไว้ ไม่มีคทานได้ทุกอย่างเลยค่ะ กู้ซีเฉียวคลี่ยิ้มแววตาสดใสโค้งได้องศา เธอชอบที่นี่เพราะไม่มีคนตระกูลกู้ไม่ต้องคอยระแวงว่าจะถูกเล่นงานเมื่อไหร่ ไม่ถูกรบกวนทั้งยังทำให้จิตใจว้าวุ่นของเธอได้พักสงบ หลังอาหารเช้ากู้ซีเฉียวตั้งใจจะไปเดินดูที่ตลาดหลักทรัพย์ เดิมทีป้าจางจะให้คนขับรถที่บ้านขับรถไปส่งเธอทว่าหญิงสาวปฏิเสธ เมื่อเห็นสีหน้าดื้อรั้นของเด็กสาวป้าจางก็ชะงักไปมิได้กล่าวต่อ หญิงวัยกลางคนมองร่างบางเดินหายไปแล้วได้แต่ถอนหายใจ โทษเวรกรรมแท้ๆเด็กดีแบบนี้ที่บ้านต้องใจร้ายแค่ไหนถึงได้ปล่อยให้ผอมขนาดนี้ รอบๆพื้นที่ตลาดหลักทรัพย์รายล้อมด้วยตึกสูงระฟ้าผู้คนสัญจรคลาคล่ำขณะที่กู้ซีเฉียวออกมาจากตรงนั้น บนถนนเบื้องหน้ามีกลุ่มคนยืนอออยู่ คนกลุ่มนั้นกำลังมุงดูสิ่งใดไม่อาจทราบเธอกวาดตามองไปรอบๆขณะที่กำลังกลับหลังหันเตรียมจะเดินอ้อมไปเสียงของระบบก็ดังขึ้น ติ๊งมอบหมายภารกิจทำความดีประจำวันช่วยคนชราหากภารกิจสำเร็จจะได้รับคะแนนสะสมห้าสิบคะแนน คนข้างถนนกำลังยืนล้อมชายชราผู้หนึ่งที่กำลังนอนนิ่งอยู่ที่ริมถนน ใบหน้าของเขามองเห็นได้ไม่ชัดผมขาวโพลนเสื้อผ้าสะอาดสะอ้านในมือข้างหนึ่งมีโทรศัพท์มือถือเครื่องสีดำคนที่ยืนล้อมซุบซิบถามไถ่ถึงเหตุการณ์ตรงหน้าทว่าไม่มีใครเดินเข้าไปช่วย กู้ซีเฉียวเดินแทรกฝูงชนเข้าไปเป็นจังหวะเดียวกับที่ระบบประมวลผลเสร็จเบื้องหน้าปรากฏจอแสดงผลลักษณะอาการของชายชรา ผลการวินิจฉัยอาการเลือดออกในสมองเฉียบพลันอยู่ในภาวะหมดสติมีโอกาสเสียชีวิตได้ทุกเมื่อ ประมวลผลสำเร็จค้นหาวิธีการรักษาที่ดีที่สุดโดยอัตโนมัติใช้คะแนนสะสมห้าคะแนนเพื่อแลกซื้อเข็มเงินหนึ่งชุด ใช้คะแนนสะสมหนึ่งคะแนนเพื่อแลกซื้อวิธีการรักษาต้องการทำเช่นนั้นหรือไม่ เสียงแข็งกระด้างของระบบดึงหญิงสาวกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง กู้ซีเฉียวพยักหน้าโดยพลันซึ่งมิใช่นิสัยปกติที่เห็นได้บ่อย ในช่วงเวลาเพียงเสี้ยวอึดใจชุดเข็มเงินปรากฏขึ้นในมือหญิงสาวแววตาสุกใสแปรเปลี่ยนเป็นลุ่มลึก บนร่างชายชราที่นอนที่อยู่ที่พื้นปรากฏแผนผังหลอดเลือด ฉันเป็นพยาบาลค่ะรบกวนหลีกทางด้วยค่ะ มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินแทรกฝูงชนเข้ามาพร้อมประกาศกร้าวว่าเธอเป็นนางพยาบาล ฝูงชนที่ล้อมวงอยู่ก็หลีกทางทันทีเพื่อให้เธอเข้ามาช่วยชีวิตชายชรา พยาบาลสาวต่อสายเรียกรถฉุกเฉินแต่เมื่อเธอเหลือบไปเห็นกู้ซีเฉียวที่กำลังยืนอยู่ข้างร่างชายชราก็ขมวดคิ้วมุ่นทันที บอกว่าให้หลบไปไงคะตอนนี้เขากำลังตกอยู่ในอันตรายหากเธอยังยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นการขวางทางไม่ให้ฉันช่วยชีวิตเขานะคะ ทุกคนมาเพื่อช่วยกู้ซีเฉียวไม่สนใจท่าทีของหญิงสาว เธอทราบดีว่าอาการของชายชราไม่สามารถรอรถฉุกเฉินได้เธอยกเข็มเงินในมือพลางกล่าว ฉันเรียนวิชาแพทย์กับคนในครอบครัวมาตั้งแต่ยังเล็กให้ฉันลองทำเถอะค่ะ เรียนวิชาแพทย์เด็กคนนี้นี่มันยังไง หญิงสาวข่มอารมณ์โกรธเธอหลุดหัวเราะ ฉันเป็นพยาบาลประจำตัวคุณปู่เซียวเขาหัวใจหยุดเต้นฉันจะต้องทำ ซี พี อาร์ เธอบอกเธอจะลองเธอรู้หรือเปล่าว่าอะไรคือหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะ อะไรคือการนวดหัวใจรู้หรือเปล่าว่าในร่างกายมนุษย์มีกระดูกกี่ชิ้น ถึงยังไงฉันก็มีประสบการณ์การทำงานในโรงพยาบาลมาหลายปี แต่เธอละพอถึงเวลาเกิดเรื่องเธอจะไม่หงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการหนีความผิดเหรอ ยายหนูเป็นเด็กนะอย่าริอาจพูดโกหกอย่ามาหลอกฉันซะให้ยาก ตอนที่ยี่สิบสาม ไอ คิว ฉบับอัจฉริยะ ใช่ใช่หนูให้นะพยาบาลคนนี้เขาทำเธออย่าไปยุ่งเลย คนรอบข้างโน้มน้าวด้วยความหวังดีมีคนหนึ่งทำทีจะจูงเด็กสาวออกไป กู้ซีเฉียวคร้านจะต่อล้อต่อเถียงระบบสร้างเกราะกำบังเพื่อแยกตัวเธอจากสิ่งรอบข้าง เธอยังเด็กไม่แปลกที่ผู้ใหญ่เหล่านี้จะสงสัยในความสามารถของเธอ แต่เหตุใดถึงไม่ยอมฟังที่เธอพูดให้จบก่อน เห็นชัดอยู่แล้วว่าชายชรามิได้มีอาการหัวใจวายหากทำ ซี พี อาร์ จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้เขาเสียชีวิต กู้ซีเฉียวนั่งยองลงข้างร่างชายชราเอื้อมมือไปหยิบเข็มเงินทีละเข็ม เอี้ยวตัวไปทางร่างกายท่อนล่างของชายชรา บรรจงทิ่มเข็มลงไปบนจุดห้วนเที่ยวหนึ่งและจุดไท่ชงสองโดยไม่ลังเล บริเวณเอวทิ่มลงบนจุดเซินอวีเธอฝังเข็มลงไปอีกหลายจุด รวมถึงบริเวณลำไส้ใหญ่ฝูงชนส่งเสียเอ็ดอึงด้วยความตกใจ แต่ทว่าเมื่อเฝ้าดูการกระทำอันคล่องแคล่วและสงบนิ่งของเด็กสาวแล้วก็ได้แต่กลืนถ้อยคำลงคอไป หากไม่ใช่สถานการณ์ฉุกเฉินเธอคงเลือกที่จะไม่ต่อกรกับนางพยาบาลข้างๆชายชรามีภาวะเลือดออกในสมองร่างกายอ่อนแรงลมหายใจไม่คงที่ หากรอรถพยาบาลหรือให้นางพยาบาลคนนั้นรักษาอาการสุ่มสี่สุ่มห้าเกรงว่าเขาจะเสียชีวิต รถพยาบาลมาถึงในอีกยี่สิบนาทีให้หลังนางพยาบาลสาวสะดุ้งหลุดจากภวังค์ วินาทีที่เห็นเข็มเงินที่ปักอยู่บนร่างของชายชราเธอก็ร้อนใจขึ้นมาทันที ฉันบอกแล้วว่าฉันเป็นพยาบาลสามารถช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ แต่เธอคิดว่าเธอเป็นใครเป็นหมอหวาถัวสามอย่างนั้นเหรอ หากคุณปู่เซียวเป็นอะไรขึ้นมาเธอก็รับผิดชอบก็แล้วกัน เซียวหวังเกิดอะไรขึ้น เปลคนป่วยถูกหามออกมาตามมาด้วยใครอีกคนในชุดกาวสีขาว เมื่อนางพยาบาลเห็นหน้าแพทย์เธอก็ปลายสายตาเย็นชาไปที่กู้ซีเฉียว คุณหมอเด็กคนนี้ฝังเข็มให้คุณปู่เซียวสุ่มสี่สุ่มห้าค่ะ เอาเธอพาเธอกลับไปที่โรงพยาบาลด้วย ญาติของคุณปู่เซียวมาเราจะได้มีหลักฐานไปยืนยันกับเขา แพทย์ไม่ได้สนใจเด็กสาวเพียงแต่ทำหน้าที่ตรวจอาการชายชราที่ถูกหามขึ้นไปบนรถ กู้ซีเฉียวส่งยิ้มมิได้เกริ่นกล่าวเธอดึงเข็มเงินออกจากร่างและขึ้นรถไปตามความต้องการของแพทย์ ชายชราถูกส่งเข้าไปในห้องฉุกเฉินส่วนหญิงสาวนั่งคอยอยู่ด้านนอก แม้จะทราบดีว่าชายชราพ้นขีดอันตรายแล้วแต่เธอก็ไม่อาจไปจากตรงนั้น เนื่องจากข้างๆมีนางพยาบาลนั่งเฝ้าอยู่ คงเป็นเพราะกลัวว่าหากชายชราเป็นอะไรไปแล้วจะไม่มีคนรับผิดชอบ กู้ซีเฉียวไม่ได้แสดงท่าทางหัวเสียเธอนั่งคอยอย่างใจเย็นเด็กสาวหยิบสมุดภาพในกระเป๋าเป้ออกมาพลิกดูอย่างไม่ใส่ใจนัก เด็กสาวไม่เป็นเดือดเป็นร้อนคิ้วและแววตาเรียบเฉยให้ความรู้สึกเป็นอิสระ พยาบาลสาวที่นั่งอยู่ข้างๆเห็นดังนั้นก็หัวเราะเยาะอย่างอดไม่ได้ รอก่อนเธอคุณชายเซียวมาเมื่อไหร่เธอเจอดีแน่ เด็กสาวตัวเล็กๆทำตัวเป็นฮีโร่ดูซิว่าจะมีน้ำยาจริงหรือเปล่า อย่ากลายเป็นพวกลักไก่ไม่สำเร็จแล้วยังต้องเสียข้าวสารไปฟรีๆอีกหนึ่งกำมือก็แล้วกัน ขณะที่ชายชรายังอยู่ในห้องฉุกเฉินชายหนุ่มในชุดสูทพร้อมรองเท้าหนังก็รุดมาถึงที่ ใบหน้าคร่าเคร่งก้าวฉับว่องไวริมฝีปากบางแม้มเป็นเส้น ร่างในชุดสูทดูภูมิฐานดึงดูดความสนใจของทุกคนที่อยู่หน้าห้องฉุกเฉิน คุณชายเสี่ยว พยาบาลสาวที่ชื่อเสี่ยวหวงผุดลุกรีบอธิบายเหตุการณ์ด้วยความร้อนรนพร้อมมองมาที่กู้ซีเฉียว ติ้งภารกิจสำเร็จยินดีด้วยคุณได้รับคะแนนสะสมห้าสิบคะแนน ระบบกล่าวแสดงความยินดี ทันทีที่ได้รับคะแนนกู้ซีเฉียวก็เบาใจ ชายหนุ่มได้ฟังคำอธิบายจากพยาบาลสาวคิ้วของเขาก็ขมวดขึ้นทันใด เขาชำเลืองไปที่กู้ซีเฉียวและเอ่ยว่าขอบคุณครับ คำขอบคุณทำให้เด็กสาวรู้สึกประหลาดใจไม่น้อย ป้ายไฟหน้าห้องตรวจฉุกเฉินดับลงแล้วแพทย์สูงวัยเดินออกมาเขาถอดหน้ากากพร้อมก้าวเท้าเข้าไปหาชายหนุ่มในชุดสูท คุณเซียวครับตอนนี้คุณปู่ของคุณพ้นขีดอันตรายแล้วครับจากอาการตอนนี้ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง โอ้โชคดีที่เด็กคนนี้ช่วยไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นคุณปู่ของคุณแย่แน่ครับ สายตาแห่งชัยชนะของพยาบาลสาวที่ยืนอยู่ข้างๆตะลึงไปเนิ่นนานกว่าจะได้สติใบหน้าของเธอแดงจัด เมื่อเป็นเช่นนี้ชี้ชัดแล้วว่าชายชราไม่ได้เป็นโรคหัวใจวายแต่มีภาวะเลือดออกในสมอง เมื่อคิดได้ดังนี้เธอยิ่งรู้สึกละอายใจเธอเพิ่งจะสบประมาทและใส่ความเด็กสาวต่อหน้าเซียวเฉิง ไม่ทันขาดคำพยาบาลสาวแทบจะแทรกแผ่นดินหนีโชคดีที่คนตรงนั้นมัวแต่สนใจเด็กสาวจึงไม่มีใครใส่ใจเธอ ตอนที่เซียวเฉิงได้ยินว่ามีคนข้างทางเข้ามาป่วนสถานการณ์หนำซ้ำยังเป็นเพียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆหัวใจของเขาก็หดหู่พอควรแต่ครั้นได้ยินที่แพทย์กล่าวเมื่อครู่เรื่องที่ได้ฟังก็ดังขึ้นในสมองของเขาอีกครั้ง ชายหนุ่มโค้งตัวพร้อมกล่าวแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง แม้คนที่ช่วยจะเป็นเพียงเด็กสาวตัวเล็กๆแต่ชายหนุ่มก็ไม่ได้ละเลย เขาเป็นคนที่ได้รับการอบรมมาสอนมาอย่างดีคู่ซีเฉียวถอนหายใจเล็กน้อยไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วค่ะเพียงแต่รบกวนดูแลอย่าปล่อยให้ท่านออกมาข้างนอกเพียงลำพังแบบนี้อีกเกรงว่าจะเป็นอันตรายค่ะ ครั้นกล่าวจบเด็กสาวก็โบกมือกลับหลังหันเดินไปที่ลิฟต์ ดูเหมือนเด็กสาวไม่ได้ต้องการรับคำชมใดๆเซียวเฉิงยังไม่ทันตอบสนองผู้ช่วยสวมแว่นที่ยืนอยู่ข้างๆรีบเข้าไปหาเด็กสาวเขายื่นนามบัตรส่วนตัวที่มีตราประทับสีทองให้เด็กสาวอย่างรู้งาน คุณหนูขอเวลาสักครู่ครับคุณยังไม่ได้ให้ชื่อและเบอร์ติดต่อไว้ นี่คือนามบัตรของเจ้านายของพวกเราครับกรุณารับไว้ด้วยครับ กู้ซีเฉียวไม่ได้หันกลับมาเธอไม่ได้ตอบและไม่ได้คิดจะรับนามบัตรใบนั้น ผู้ช่วยคนนั้นเป็นคนที่สองรองจากอุงเหวินที่รู้สึกว่าตัวเองเข้าไม่ถึงกู้ซีเฉียว ขณะที่เลี้ยวตรงมุมประตูลิฟต์ก็เปิดออกพร้อมเด็กสาวที่พุ่งพรวดออกมาทั้งคู่เกือบจะชนกัน เด็กสาวคนนั้นเงยหน้าวินาทีที่เอ่ยขอโทษค่ะก็เห็นหน้าของอีกฝ่ายแล้วชะงักไปเล็กน้อย กู้ซีเฉียวประหลาดใจ เซียวอวิน เซียวอวินหายใจหอบใบหน้าร้อนรนของเธอมองมาที่กู้ซีเซียว อื้อฉันมาเยี่ยมคนหน้า เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังรีบกู้ซีเฉียวก็ไม่คิดจะซักไซ้เธอยิ้มตอบพลางเดินเข้าไปในลิฟต์ รู้จักกันเหรอ เซียวเฉิงเดินมาหา เซียวอวินยังคงหายใจหอบเธอมองไปที่เซียวเฉิงอย่างร้อนใจ เพื่อนที่โรงเรียนคุณปู่และคุณปู่อยู่ไหนเป็นยังไงบ้าง เซียวเฉิงตบบ่าเด็กสาวแผ่วเบาด้วยท่าทีสงบนิ่ง ไม่เป็นอะไรแล้วพี่ไปดูมาแล้ว ตอนนี้อาการคุณปู่ปลอดภัยแล้ว เพื่อนคนเมื่อกี้นะเธอรู้จักก็ดีแล้วว่าแต่ชื่ออะไรนะ เอาเถอะเลิกทำหน้าแบบนั้นได้แล้วเพื่อนเธอเป็นคนช่วยคุณปู่เอาไว้ เซียวเฉิงมองไปที่เด็กสาวพลางกล่าวต่อ ฉะนั้นแล้วเธอต้องตอบแทนเพื่อนคนนั้นให้ดีอาทิตย์หน้าถ้าไม่ติดอะไรก็เชิญเพื่อนคนนั้นมาที่บ้านเรา เซียวอวินฟังในขณะที่ตาจ้องมองไปที่เซียวเฉิงเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มไม่ได้พูดล้อเล่นสายตาของเธอก็เบนไปทางประตูลิฟต์ กู้ซีเฉียวเสียเวลากับเหตุการณ์ไม่คาดคิดอยู่นานตอนนี้ก็เย็นมากแล้วเธอจึงเรียกรถกลับไปที่วิลล่า ตลอดทางกลับกู้ซีเฉียวนั่งดูแอปเศรษฐกิจแม้มีหุ้นที่หมายตาแต่เพราะตอนนี้เป็นช่วงสุดสัปดาห์ไม่เหมาะแก่การซื้อขาย เธอจึงตัดสินใจว่าจะรอให้ถึงวันจันทร์เสียก่อนขณะนี้เธอมีเงินติดตัวไม่มากนัก ฉะนั้นแล้วจึงมองหาเฉพาะอุตสาหกรรมขนาดย่อมที่มีศักยภาพในการเติบโตเธอคัดหุ้นจากหลักทรัพย์หลายพันตัว ในตอนนั้นที่เธอต้องการหาเงินเธอซื้อหนังสือด้านการเงินมาอ่านมากมาย และหลังจากใช้เวลาอยู่ในพื้นที่เสมือนจริงเธอก็ศึกษาลงลึกทางด้านนี้อย่างจริงจัง หากมองผลลัพธ์ที่สามารถนำพาให้ตระกูลกู้รุ่นที่สองพัฒนาขึ้นไปเป็นธุรกิจใหญ่ระดับสากล ความฉลาดทางด้านสติปัญญาของกู้ซีเฉียวนับว่าอยู่ในขั้นของอัจฉริยะเธอมีวิสัยทัศน์เฉียบคม เพียงแค่ดูอัตราความสามารถในการแข่งขันในตลาดและการเปลี่ยนมือทางธุรกิจก็สามารถวิเคราะห์แนวโน้มการเติบโตของหุ้นได้อย่างแม่นยำ หนึ่ง จุดห้วนเที่ยวคือจุดฝังเข็มบริเวณสะโพก สอง จุดไท่ชงคือจุดฝังเข็มอยู่บนบริเวณหลังเท้าแอ่งกระดูกระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ สาม มอวาถัวคือเป็นแพทย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นศัลยแพทย์ผู้บุกเบิกมีชีวิตอยู่ในยุคสามก๊ก